ใช้บัตรประชาชนได้ไหมคะ อันนี้เป็นคลิปต่อนะคะ จากคนที่พาสปอร์ตหมดอายุ แล้วก็ทำจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเกาหลีคำตอบก็คือว่าได้ค่ะ ถ้ายังมีบัตรประชาชนที่ไม่หมดอายุยังสามารถทำได้นะคะ เพราะมันจะสามารถใช้บัตรประชาชนยื่นขอรับรองเอกสารได้ตามประทับจากกงสุล แต่ถ้ามันหมดทั้งคู่ทั้งพาสก็หมดบัตรประชาชนก็หมดทำไม่ได้นะคะ เพราะไม่ได้ตราประทับของกงสุลนะคะ ดังนั้นใครที่พาสใกล้จะหมดบัตรประชาชนใกล้จะหมดจงรีบทำจดทะเบียนสมรสซะ เพราะมันจะยากขึ้นค่าใช้จ่ายก็สูงนะคะ การหาเขตจดก็ไม่ได้ง่าย คุณจะต้องรู้วิธีการไปต่อรองเจรจากับเขต อยู่ๆน้องไปบอกว่าพาสหมดอายุ แต่จะว่าจะมีใบรับรองโสดแปลมาเนี่ย หลายคนแปลมา มันก็จดไม่ได้นะคะ เพราะไม่รู้วิธีการไปคุยเจรจาต่อรองกับเขตนะคะ คุณไปบอกว่าพาสหมดนะ เขาไม่ให้จดอยู่แล้วค่ะ ซึ่งมันยากนะคะ มาดามจะบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตนะ แต่ถ้าคนมีพาสอ่ะมันก็จะง่าย เพราะคุณมีพาสนะคะ มีใบรับรองโสดก็สามารถนำไปจดได้เลยอ่ะส่วนคนที่มีพาสเนี่ยหนึ่งนะคะ เขตไม่รับจดค่ะ มันจะมีปัญหากับเขตนะคะ ว่าเอกสารคุณไม่ครบคุณจะมาจดได้ยังไง ไม่ได้คุณต้องไปทำพาสปอร์ตมานะคะ ดังนั้นวิธีการนะคะมันจะต้องอ่าคุยกับเขต และก็ต้องแจ้งว่าเฮ้ยเขตอื่นก็สามารถทำได้นะลูกค้าของมาดามทำได้เยอะมากนะคะ คนที่มาทำจดทะเบียนสมรสพาสหมดเนี่ยช่วงพฤศจิกาตุลาเนี่ยคือเยอะเลยนะคะ มากเป็นสิบ สิบเคสเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะรีบทำและใช้สิทธิ์รายงานตัวกลับในสิ้นปีนะคะะใครสนใจในเรื่องของงานจดทะเบียนสมรสพาสหมด หรือบัตรประชาชนหมดอายุนะคะ อันใดอันหนึ่งต้องยังเหลืออยู่ยังสามารถทำได้นะคะ ให้รีบทักมาปรึกษามาดามก่อนได้นะคะอ่ะทีนี้ ถ้าน้องอ่าไปจดนะคะ น้องจะต้องแปล อันนี้คือสำคัญมากยังไงก็ต้องมีนะคะ คือเรื่องของแปลใบเกิดเพิ่มเติม และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะ เอกสารอื่นๆก็มีอีก เพราะขึ้นอยู่กับว่าใครมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลหรือใดๆมาอีกนะคะอ่ะเอกสารอย่างอื่นถ้ามันครบแล้วนะคะ ถ้านำไปจดปุ๊บบางเขตก็จะไม่ได้นะคะ มาดามจึงบอกว่าการที่คุณจะต้องคุยต่อรองกับเขตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะถ้าคุณไม่รู้วิธีการเจรจาต่อรอง คุณไม่สามารถที่จะไปบอกเขตได้ว่าเฮ้ยเขตอื่นมันก็ทำได้นะคะ มันก็จะเสียเงินฟรีนะคะ คือทำมาแล้วก็จะเสียเงินฟรีอีกว่ามันจดไม่ได้นะคะ ดังนั้นสิ่งนี้นะคะมาดามจึงแนะนำว่าถ้าอยากที่จะสอบถามนะคะ แนะนำให้มาใช้งานบริการปรึกษาก่อน เพื่อน้องจะได้เข้าใจ แฟนก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันใช้เอกสารสามารถที่จะไปคุยกับเขตได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นลูกค้าของมาดามนะคะ เรามีล่ามฟรีนะคะ เราดูแลจบจนกระทั่งน้องได้จดทะเบียนสมรสนะคะ เอกสาร พาสหมดนะคะบัตรประชาชนหมดน้องไม่สามารถที่จะไปขอใบรับรองโสดอ่าเขาเรียกว่าขอใบมอบอำนาจที่สถานทูตแบบนี้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านของน้องอ่ะไปคุยกับเขตแล้วให้ที่บ้านขอเป็นใบรับรองโสดออกมาให้เนี่ยคือก็ต้องแล้วแต่เขตนะอ่าบางเขตก็อาจจะใจดีนะคะ หรือใครที่อยากง่ายกว่านั้นนะทักมาใช้งานบริการกับมาดามก่อนเดี๋ยวมาดามจะแจ้งเองค่ะว่าสามารถทำแบบไหนได้บ้างนะคะสำหรับคนไม่มีพาสนะคะ หรือไม่มีบัตรประชาชนแต่ต้องมีอันใดอันนึงนะคะอ่ะใครอยากใช้งานบริการปรึกษามีล่ามคุยกับคนเกาหลีนะคะมาดามเนี่ยรับทำทั้งนะคะใบรับรองโสดนะแล้วก็ทำเอกสารการจดทะเบียนสมรสนะคะ การทำวีซ่าคู่สมรสนะคะ เอกสารทำให้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้ามีล่ามคุยดูแลกันจนกระทั่งจบเคสกันไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานจดงานวีซ่านะคะ ถ้าวีซ่าเนี่ยคือง่ายเลยนะคะ แนะนำเพราะว่ามาดามทำเอกสารทั้งหมดลูกค้าที่จะยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก น้องมีหน้าที่แค่มายื่น มีทีมงานของมาดามพายื่นนะคะ ใครสะดวกแบบไหนนะคะ อยากใช้งานบริการหรืองานปรึกษาก่อนได้นะคะ ให้ทักลิงก์จิ้มโปรไฟล์ของมาดามมาได้เลยค่ะ